มา love scene เดี๋ยวเขาลุกมาบิวนั่นน่ะสวัสดีค่ะไม่ฟันชม
ฮะ อ่า
อ้าว สวัสดีค่ะ
เธอเพิ่งเห็นเหรอเขามากันตั้งนานแล้ว
เพิ่งเห็น
อ่ะโอเค เราจะมาสวิตช์บทบาทกันเอาเป็น ซีนไหนดี ฮะ ไม่ได้ยินเลย
เมาแล้วก็โทรหา
อ๋อ ตอนเมา
อ๋อตอนเมาฉันได้ยินว่าอะไรหรือเปล่าซาลาเปาซาลาเปาก็เลยงงมันซีนไหนวะ
หิวแหละ
ซาลาเปาซาลาเปา อ่ะโอเคมา พร้อมไหมจ๊ะถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ3 2 1 action
ตุนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราเป็นใครวะ
สลับบทบาท สลับบทบาท
ก็งงอยู่เมื่อกี้ใครโทรหาใคร
สลับบทบาทหนู
โอเคไป
อันน
cut action
ี้ ที่เมา อยู่บาร์ใช่ไหม
ใครโทรหาใครก่อนนะ ตุนโทรหาก่อน
ฮะ
อ๋อไม่ใช่โทรเหรอ
โซฟา
เอาเลยจ้ะถือว่าเป็นผู้ชม
นี่ต้องเมาใช่ไหม
เอาก็ให้สลับบทบาทเธอ5 4 3 2อ่ะมาเอ้ย เออเออ เออเออ
มันไม่น่าจะเมาขนาดเนี้ย
ว้าย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่ โอ๊ยโอ๊ยสงสาร
กูเป็นใคร
หนูกลัวฟันเขาแตกอ่ะ
ไม่
โอเค
อ่ะ
สงสาร
ใครพูดก่อนอ่ะในซีนอ่ะ
ใครพูดก่อน วันนี้ไปไหนมาคะ
วันนี้ไปไหนมาคะ ฮะ
ภูมิกลับมา อ่ะเดี๋ยวลงไปหาภูมิกลับเลยมา อ่ะยังไงครับยังไงครับคุณบอย
เปิดซีนแล้ว
โดนพักงานตั้งแต่บ่าย เดี๋ยวพี่ไก่อันนี้มันไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ อันนี้มันอันนี้ ไปไหนมาคะคนเก่ง
หนูถามใช่ไหม
รันถาม
รันถาม
ถามไงเป็นรันละ
ไปไหนมาคะคนก็เขาไปรับหนูที่บาร์ไม่ใช่หรอ
วันนี้ไปไหนมาคะคนเก่งก็เพราะไปหาผู้การ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค วันนี้ไปไหนมาคะคนเก่ง
ไปหาผู้การมาละสิ
แล้วทำไมกลับมาสภาพ
แบบ เมาไงเมา
แล้วทำไมกลับมาสภาพนี้ล่ะ
ไปขอให้ผู้การช่วยแล้วเขาก็แบบปัดไม่ช่วยไม่ช่วยแบบไม่อยากช่วยก็เลยไปเมาซะเลยเป็นตำรวจที่ดีไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แล้วหนูต้องพูดว่าอะไร
ไหนวะ เสียใจเรื่องอะไรคะ อาหารไปยัง
เขาตอบไปแล้วยังไม่ทันได้ถาม
อ๋อตอบไปแล้วฟังไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ
เมา
เอาเมาใน
เอามา
แล้ว
ฉากบอกว่าให้รันกับตุลหอมแก้มกัน จริง
อ๋อตอนบีฟฟินฟิล
ใช่เขาบอกว่าให้
นะ
พูดไม่รู้เรื่องรันก็เลยหอมแก้มตุล
อ๋อรัน
เมา อิงฟ้าเธอเคยทำอยู่ในฉากอ่ะ
ทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าหอมเลยอะเหรอ อย่าเมาแบบนี้อีกนะ
แล้วหลังจากนั้นในบทเขียนว่าตุลหอมรันคืน
เอาไม่ได้เมาเหรอ
รันทำอะไรเนี่ย งอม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 เมา ได้ยัง
ทุลักทุเล
เมื่อย
แล้วทั้งสองกอดกัน
อ๋อมานี่มามานี่มา ไม่เป็นไรนะ
เรียบร้อยค่ะโอเคคัดค่ะผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ โอ้ยซีนนี้ก็